ขณะนี้นะครับฝนตกนะฮะ ก็ตกมานี่ถือว่าเปียกเลย นะครับน่าจะประมาณระดับ1ถึงระดับ2นะฮะแต่ว่าพี่น้องประชาชนนะก็ยังไม่หนีไปไหนนะนี่ ผมนั่งอยู่ในรถนะ ลมก็แรงมากนะฮะดูจากต้นไม้นะครับดูจากต้นไม้เนี่ยลมแรงมากๆนะครับข้างนอก แล้วก็นี่นั่งกลางร่มกันนะเอาเสื่อมาบังกันบ้างนะฮะเอาถุงมาครอบหัวกัน โอ้โหความศรัทธานะฮะแล้วจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ หลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะมาถึงจุดที่ผมอยู่อีกประมาณน่าจะประมาณ600 ถึง 700 เมตรนะฮะ โอ้เหลือเชื่อนะฮะความศรัทธานะฮะวันนี้ ไม่หนีไปไหนกันนะฮะฝนยังตกอยู่นะฮะดูเม็ดฝนจากกระจกหน้าแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ฝนตกนี่ก็ยังกางร่มกันอยู่เลย
ครับ
ไม่หนีไปไหนเลย
ครับครับต้อนรับท่านครับท่าน
โอ้ยแม่เปียกหมดแล้วเนี่ยตัวเนี่ย
จ้าไม่เป็นไรกลัวเป็นหวัดแค่นั้นเอา
กลัวเป็นหวัดโอ้หลวงตาท่านก็เดินนะฝนตกท่านก็เดินนี่โอ้โหรถมาเดี๋ยวผมหลบก่อน โอ้โหนี่เปียกหมดเลย
กลัวไม่เห็นนะ
โอ้โหแม่ระวังเป็นหวัดนะแม่นะโอ้ลมแรงด้วยเอ้านี่เสือเปิดหมดแล้ว
เปียกหมดแล้ว
โอ้ระวังเป็นหวัดนะแม่นะเอาขออย่าให้เป็นหวัดกันเลยแล้วกันนะฝนตก
สาธุ
โอ้นี่ฮะ ฝนตกถนนเปียกแล้วฮะแล้วทำไมไม่หนีเข้าบ้านเล่าฝนตก
ไม่พลาดหลวงปู่ ถวายหลวงปู่
โอ้มาถวายหลวงปู่เนาะ
ท่านสิพักที่ไหน
ยังไม่รู้เลยกำลังดูวัดอยู่ยังไม่ถึงเวลาพักท่านท่านจะเดินยาววันนี้ ท่านจะเดินให้พ้นอำเภอปาปากมั้งหรือว่าจะไปอยู่เลยปาปากไว้หน่อยยังไม่รู้ นี่ฝนตกหนักเลยนะฮะท่านผู้ชมก็เปียกนะไม่ตักไม่หนักแต่เปียกนะแล้วลมแรงมากนี่ดูใบไม้นี่นะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อนะฮะนี่ความศรัทธาคุณแม่เอาอะไรมาถวายเนี่ย
เอายาค่ะ
ยาโอ้สาธุนะแม่นะเอ้าสาธุสาธุเดี๋ยวอีกประมาณ500 เมตรเนี่ยท่านเดินมาถึงแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะ
ยารักษาโรค
จ้าโอ้โหเยี่ยมมากเลยจ้าแม่จ๋า
จะไม่เอาอย่างอื่นมันหนัก
โอ้ยฟ้าก็ร้องฝนก็ตกลมก็แรง คนก็ไม่หนีเนาะดูสิเอ้าเสื้อเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
เปียกกระยาพ่อใจแล้ว
โอ้ยแม่
ยากินยาสาธุน้ำเปียก
อ๋อ เอาโทรศัพท์ผมเปียกไปหมดแล้ว
โทรศัพท์ก็ไม่มีมันจ้องเลย
นะ
ไม่ถือจ้องเลย
ไม่มีอะไรนะ
ต้องมีที่ตั้งร่มนะ
อ๋อไม่มีที่ตั้งร่ม
ร่มที่บัง โทรศัพท์ ขนาดยึดกันหนองหิงพันจ้า
ครับ เอ้าฝนตกก็ยังมากันเนาะไม่กลัวฝนเลยนี่มาแล้ว ระวังรถระวังรถเอ้าถนนลื่น เอา นี่อยู่บริเวณนะฮะ ป้ายบ้านนาเหนือเลยนะฮะ อำเภอนาแก อีกประมาณ200 เมตรหลวงตาบุญชื่นจะถึงแล้วฮะ
โอ้ยเปียกคนละได้
เปียกกันหมดแล้วฟ้าก็แรงโอ้โหดูดิ